มื้อหนึ่งหลวงพ่อไปแบกเกลือมาจากในหมู่บ้าน เพิ่นสิแบกเอาไปไว้วัด พอแบกย่างไปได้อีกจักหน่อย หลวงพ่อเลาก็ฮู้ตัวว่าแบกกลับวัดบ่ได้แท้ๆ หลวงพ่อก็เลยคิดสิเอาเสี่ยงไว้แถวๆนั้นก่อน แล้วจั่งค่อยพาเซียงเมี่ยงกลับมาเอาทีหลังว่าซั่นเถาะ
เกลือหาอิหยังน้อมันคือมาหนักแท้สิเอาไปไว้ไสดีน้อสิเอาไปไว้ไสดีน้อ
หลวงพ่อเหลียวหาหม่องเสี่ยงไปนำย่างไปนำพอดีเห็นกอไผ่อยู่ข้างทาง ก็เลยเอาเกลือไปเสี่ยงไว้ เอาใบไผ่แห้งปกไว้พร้อม
เอ๊ ขี้กะมวยสิบ่มาลักเอาบ่น้อ สิมีคนเห็นบ่น้อ ขนาดเฮาเฒ่าแล้วยังเห็น ผู้อื่นก็สิบ่เห็นคือกันบ่ บ่ได้บ่ได้ เสี่ยงไว้หม้องนี้บ่ได้แล้ว ต้องเอาไปเสี่ยงไว้หม้องอื่น
พอหลวงพ่อคิดได้แล้ว ก็เลยไปแบกเอาเกลือย่างต่อไป เห็นป่าหญ้าคาหกๆ เลาก็สิย่างเอาไปเสี่ยงไว้อีก ก่อนสิย่างไปเลาก็คิดคือเก่าอีก ก็เลยไปแบกเอาเกลือย่างต่อไป เฮ้ย หลวงพ่อเลาก็ย้านขี้ขโมยมาลักเกลือเลาคักเนาะ หาหม่องเสี่ยงแล้วเสี่ยงอีกบ่ว่าสิเสี่ยงเอาไว้ไสหม่องใด เจ้าของก็เห็นคือเก่า เลยเสี่ยงบ่สำเร็จจักเทื่อ โอ้ยก็เจ้าของเป็นคนเสี่ยงเนาะ สิบ่เห็นได้จั่งใดเว้ย หลวงพ่อนี่ก็ได้ พอหลวงพ่อย่างมาฮอดเลาะห้วย พ้อบวกบวกหนึ่ง เลาก็คิดได้อย่างชาญฉลาดว่า
เฮ้ย ได้การละ หาอยู่ตั้งโดน เอาเสี่ยงไว้ในน้ำนี่ละ มันน่าสิปลอดภัยดี
หลวงพ่อก็เลยเอาเกลือลงไปเสี่ยงไว้ในน้ำ กลับขึ้นมาเหลียวเบิ่งก็บ่เห็นเกลือเลย น้ำในบวกมันก็บ่ค่อยใสเนาะ เลยเหลียวบ่เห็นเกลือ เลาก็ส่วงใจว่า
เออ เสี่ยงไว้หม้องนี้ก็ไคแหน่ ขนาดเฮายังบ่เห็นเลย คือสิบ่มีผู้อื่นเห็นดอกติ
หลวงพ่อก็เลยย่างกลับวัดอย่างสำบายใจ ยิ้มเป้ยเป้ย พอฮอดวัด ก็ฮ้องหาบักเซียงเมี่ยง
เมียงเอ้ย กระท่อเกลือมันหนักหลาย หลวงพ่อแบกมาบ่ไหว หลวงพ่อเอาไปเสี่ยงไว้รอห้วยพูน พาหลวงพ่อไปเอากันน่ะ
ได้ครับหลวงพ่อ เดี๋ยวผมจะพาไปเอาเอง เซียงเมี่ยงก็เลยจำใจต้องไปกับหลวงพ่อสิไปเอากระท่อเกลือ พ่อย่างไปฮอดบวกนั่นหลวงพ่อก็บอกว่า
นี่เมียงนี่เมียงกระท่อเกลือหลวงพ่อเสียงไว้บวกนี่ละไปลงไปงุ้มเอาให้แน่ไปเร็วๆ
เซียงเมี่ยงเหน็บหางกระเตี้ยวขึ้นแล้วก็ลงไปงุ้มหาเกลือในบวกนั่น พอแล้วครับพอแล้วครับหลวงพ่อนี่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  พ่อเซียงเมี่ยงยกกระท่อเกลือขึ้นมาบ่เห็นเม็ดเกลือจักเม็ด เลยบอกหลวงพ่อว่า หลวงพ่อหลวงพ่อในกระท่อเกลือบ่มีจักเม็ดเลยเกลือสงสัยปลาในบวกนี่มันลักกินเกลือหมดตัวนี่ปัดติโธ่ปลาซุ่มนี่บังอาจมาลักกินเกลือของหลวงพ่อได้จังไดนี่
ปฏิโท ปฏิโทปลาซุ่มนี่ไหมอุตส่าห์แบกเกลือมาตั้งไกลอุตส่าห์เสี่ยงไว้อย่างดีมาละกินจนได้เมียงเมียงเมียงจับปลาซุ่มนี่มากันนะปลาซุ่มนี่ควรสิถูกทำโทษ
โอ้ยหลวงพ่อก็ได้เนาะเกลือมันละลายในน้ำ ก็บ่ฮู้เรื่องเลยคิดว่าปลาลักกินเสยได้บัดนี้ พ่อเซียงเมี่ยงจับปลาขึ้นมา หลวงพ่อเหลียวเห็นหน้าปลาเราก็เลยสูน ขั้นไม้ขั้นมืออยากตบหน้าปลาให้หายแค้น ก็เลยบอกเซียงเมี่ยงว่า
เมียงเมียงเมียงโยนปลามาให้หลวงพ่อตบหน้ามันเป็นการสั่งสอนในเด้อ
ได้เลยครับหลวงพ่อจัดไป เซียงเมี่ยงเราก็เลยจับปลาคอโยนให้หลวงพ่อ เอาหลวงพ่อตบอะไรตบอะไรเฮ้ย
มากันนะ เอาอีกเมียงเอาอีกกำลังมัน
เอาหลวงพ่อตบอะไรตบอะไร
เอาอีกเมียงเอาอีก หลวงพ่อท่านได้เศร้าแค้น
พอดีเซียงเมี่ยงจับได้ปลาดุกละตีบาทเอาหลวงพ่อตบอะไรตบอะไร
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย เมียงปลาดุกปักมือกูโอ้ยเจ็บเด้บักเมียงบักห่านี่แม่โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย
เฮ้ยหลวงพ่อก็เลยถือปลาดุกปักฝ่ามือเข้าบักเลิกจนปลาดุกติดมือเล่าอ่อนตอด หลวงพ่อเสียที่บักเมียงอีกแล้ว เป็นจังใดครับคุณหนูหนูนี่ล่ะคนเฮามักรังแกสัตว์จังค่อมเพิ่นเว้าให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั่นถึงตัวเจ้าของก็เลยเก็บเองเด้อครับเด้อ